ทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปแต่งหน้ากันนะครับทุกคนเนื่องจากคอมเมนต์นี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะบำรุงมาร์กด้วย Laneige นะครับ Sleeping Mask ตัวนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมล้างออกด้วยนะครับต่อมาเราจะใช้ primer ของ Benefit นะครับทุกคนตัวนี้ในตำนานนะครับทุกคนเนื้อมันจะออกเป็นซิลิโคนแบบนี้นะครับแล้วก็ทาไปที่ใบหน้าเลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ใช้แล้วติดทนดีมากเหงื่อไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะเราว่าค่อนข้างโอเคเลยอะต่อมารองพื้นเราใช้ของ Revlon Color Stay นะครับตัวนี้ในตำนานนะครับแล้วก็ใช้แปรงของ Real Technique อันนี้เวอร์ชันใหม่นะครับทุกคนเราชอบมากนี่เลย ตัวเนื้อนี่ค่อนข้างหนาพอดีเลยนะครับทุกคนแล้วเราก็เลือกเป็นสีที่เข้ากับสภาพผิวของเรานะครับทุกคนก่อนที่เราจะทาบนใบหน้านะครับเราจะใช้เนื้อแป้งในการเกลี่ยนะครับทุกคนเพื่อให้หน้ามันดูเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ใช้รองพื้นเฉพาะจุดนะครับเพื่อกลบรอยใต้ตาดำนะครับเราเป็นคนใต้ตาคล้ำนอนดึกนะครับแล้วก็รอยสิวรอยแดงอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนเพื่อให้หน้ามันดูเนียนมากขึ้นนะครับ ก็ใช้แปรงย้ำเฉพาะจุดเท่านั้นนะครับทุกคนไม่แนะนำให้เกลี่ยไปทั่วบริเวณเลยนะครับเพราะเราจะเน้นแค่ปกปิดเฉพาะจุดอันนี้รอยคล้ำใต้ตาก็หายไปแล้วนะครับทุกคนเราค่อนข้างชอบตัวนี้มากเลยของ Revlon นะครับแต่ด้วยความที่เราอยากจะปกปิดอีกนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เลยของ Christian Dior นะครับของ Dior Skin อันนี้นะครับมันก็เป็นเนื้อรองพื้นหรือออกคอนซีลเลอร์นิดหนึ่งนะครับเราใช้เบอร์สว่างนะครับเพื่อทำให้ใต้ตาออกสว่างมากขึ้นนะครับทุกคนบอกก่อนนะครับตัวนี้ที่ใช้มาต้องรีบเกลี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่แบบแห้งเร็วมากทุกคนถ้าไม่รีบเกลี่ยมันจะเป็นคราบแล้วมันก็จะแขกมากเลยนะครับแนะนำว่าอย่าย้ำบ่อยๆนะครับทุกคนก็ย้ำทีเดียวเลยจบนะครับเราก็มาใช้ครีมทาคอกันนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้หน้าลอยจนเกินไปแล้วก็ตามด้วยแป้งพับของ Q Press ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ใหม่นะครับทุกคนแบบ refill เราชอบมากราคาน่ารักไม่แพง แล้วก็ใช้กบใต้ตาอีกนิดหนึ่งนะครับกันไม่ให้ใต้ตาเป็นคราบระหว่างวันนะครับปัดแก้มเราใช้ของ Tarte นะครับตัวนี้เป็นของแถมมานะครับที่เราไปซื้อ Sephora นะครับพนักงานเขาแถมมาให้น่ารักมากเราใช้มานานมากดูดีเป็นหลุมเลยแล้วก็ใช้ปัดปัดปัดนะครับมันค่อนข้างออกชมพูละเลื่อละเลื่อนะครับส่วน contour เราใช้ palette ตาของ Etude นะครับทุกคนตัวนี้เลยที่ซื้อมาที่สยามพารากอนใช้2สีผสมกันนะครับในการ contour กรอบหน้านะครับเพื่อให้หน้าเล็กลงนะครับให้หน้าเรียวนะครับแล้วเราก็จะใช้ในการทำ shading ด้วยนะครับช่วงจมูกนิดนึงนะแล้วก็ใช้ส่วนที่เหลือในการทาตา blend ตานะครับแล้วเราก็จะใช้สีนี้ทาที่ตาบนนะครับทุกคนทั้งสองข้างเลย เพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติเราชอบสีนี้มากแล้วก็ทาใต้ตาล่างด้วยนะครับ ส่วนเทคนิคการเขียนคิ้วเราใช้ดินสอเขียนคิ้วแล้วก็ใช้มัสคาร่าคิ้วของ Maybelline นะครับทุกคนเอามาใช้แทนมัสคาร่าคิ้วได้ อันนี้เราลืมเกลี่ยจมูกนะครับทุกคน <laughs> ส่วนใหญ่ตัวมัสคาร่าที่ปัดคิ้วเราจะใช้เฉพาะมัสคาร่าที่มันแห้งแล้วนะครับทุกคนในการปัดมันจะได้ไม่เลอะนะครับแล้วก็ใช้ปัดใต้ตานิดนึงนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีแป้งมีฝุ่นอะไรเข้าไป ลิปเราจะใช้ 2 ตัวนี้นะครับของ MAC กับของ 4U2 รุ่นใหม่นะครับทุกคนเราชอบมากสีมันออกธรรมชาติดีเราก็จะใช้ MAC ในการทาทั่วบริเวณเลยนะครับแล้วก็ใช้ 4U2 ในการเกลี่ยข้างในนะครับส่วนการเซตหน้าเราจะใช้แป้ง Baby m i ปกติเลยนะครับแล้วก็ใช้แป้งของ Real Technique นะครับทุกคนในการเซตหน้าทั่วไปนะครับเพราะว่าเราต้องการความบางเราไม่ต้องการความหนามากเกินไปแล้วมันก็จะได้ไม่แคกแล้วก็ไม่ได้เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะครับเพราะมันจะไม่หนามากเกินไปแล้วก็ใช้แป้งในการเซตใต้ตาเฉพาะบริเวณนะครับเพราะว่าใต้ตาเราเป็นคนค่อนข้างใต้ตามันมากนะครับทุกคนเราก็จะใช้เน้นเฉพาะจุดที่มันเป็นบริเวณที่มันๆนะครับแล้วก็ตรงช่วง T-zone และแล้วลุคของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น everyday look ของเราเองที่เราใช้ในแต่งหน้าทุกวันนะครับเวลาไปเที่ยวไปเรียนไปอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนช่วงหลังๆเราก็แต่งแนวนี้นะครับอยากจะบอกว่าห่างหายจากการทำคลิปแต่งหน้าไปนานมากเพราะมัวแต่ไปเที่ยวนะครับทุกคนส่วนเรื่องการแต่งตัวอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่เทสด้วยแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วแนวแฟชั่นอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ